นี่นะครับขบวนธรรมดาที่ สองห้าสอง หลีกเข้าทางสองนะครับ หลีกให้ขบวนด่วนพิเศษ ที่ สี่สาม นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ต้องขออภัยนะครับ กำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยมีขบวน สองห้าสอง นะครับ หลีกให้ที่ทางสองนะครับ วันนี้พ่วงกันมาสามคันนะครับสำหรับขบวนดีเซลรางนะครับ ด่วนพิเศษที่ สี่สาม นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ วันนี้พ่วงกันมาสามคันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แบบอิสระนะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สาม ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานี ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ